ชี้พิกัดร้านดอกไม้ที่อยากแนะนำติดถนนมหิดลทางไปสนามบินค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Yingyai Flower ค่ะ เขารับจัดดอกไม้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้เขาจัดดอกไม้อะไร และด้านในมีดอกไม้อะไรบ้างไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือพี่หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่หญิงเจ้าของร้านหญิงใหญ่นะคะทุกคน วันนี้จัดเป็นดอกไม้อะไรคะเนี่ย
อ๋อกำลังจะทำแบบเป็นดอกไม้ยักษ์ <chuckles> เป็นดอกไม้ไจแอนท์
อ๋อ ดอกไม้ยักษ์ อ๋อปกติเวลาลูกค้ามาสั่งเนี่ยเขาจะซื้อแบบเนื่องในโอกาสอะไรจัดเป็นเนื่องในโอกาสอะไรคะ
ค่ะ โอ้ก็หลากหลายโอกาสมากเลยก็จะเป็นทั้งโอกาสแบบว่าวันเกิด
อ๋อวันเกิด
วันครบรอบแต่งงาน
อ๋อ
วันเนื่องในโอกาสแสดงความยินดีรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ในโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง ในโอกาสวันแห่งความรักทุกวันเป็นวันแห่งความรัก
อ๋อปกติร้านจะจัดเป็นดอกไม้แท้ดอกไม้จริงหรอหรือดอกไม้
ค่ะ มีทั้งดอกไม้จริงแล้วก็ดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะแล้วก็มีดอกไม้แห้งมีเป็นตะกร้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อมีดอกไม้แห้งด้วย
ใช่ตะกร้าผลไม้กระเช้าทุกโอกาสอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ กระเช้าดอกไม้อย่างงี้ก็ได้อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วแบบส่วนใหญ่เขาจะจัดเป็นแบบไหนคะ
เออก็แล้วแต่โอกาสเนาะแต่ว่าเราก็พอจะแนะนำได้ว่าลูกค้าอยากจะได้แบบในโอกาสไหนค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามแรกๆเลยที่แบบว่าเวลาที่ลูกค้ามาเราก็จะถามว่าลูกค้าอยากได้ในโอกาสอะไรอะไรเงี้ยค่ะคือบางทีลูกค้าอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ซื้อดอกไม้ก็คือจะสามารถที่จะบอกไอเดียได้ว่าเออลอง
อืม อ๋อ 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 อย่างงี้
ไปเป็นแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ ดอกไม้นี่คือมันแล้วแต่แบบฤดูกาลของด้วยไหมคะ
ใช่จริงๆแล้วก็แล้วแต่ฤดูกาลแต่ว่าก็จะมีดอกไม้ที่มันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งปีก็มีแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ดอกไม้บางตัวมันก็จะไม่ได้มีทุกหน้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือบางทีเขาอาจจะหลุดฤดูกาลมาแต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ประมาณนี้
ถ้าสมมุติช่วงรับปริญญานี่คือแบบเขาจะจัดเป็นแบบดอกไม้ยังไงกันคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่อดอกไม้เนาะถ้าเป็นงานรับปริญญา
ช่อดอกไม้เป็นที่มันมีแบบ อย่างงี้แบบในตู้อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ก็หลังๆก็จะเห็นว่าบัณฑิตไม่ค่อยชอบดอกไม้แล้วค่ะบัณฑิตชอบดอกไม้ที่เป็นเงินมากกว่า
อ๋อ ดอกไม้ที่เป็นเงินใช่
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อประมาณนี้ค่ะทำดอกไม้เงิน
ประมาณนั้น ค่ะ ใช่ค่ะทำได้หมดค่ะทำได้หมดที่ลูกค้าอยากได้
อ๋ อ
ดอกไม้เงินก็เป็นอะไรที่เราเจอบ่อยบ่อยมากๆค่ะ
อ๋อ แล้ว rate ราคาที่แบบตั้งแต่แบบเริ่มจัดนี่เริ่มต้นเนี่ยค่ะ
เริ่มต้นก็คือจะอยู่ที่500บาท
500 บาทอ๋อ
ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นช่อดอกไม้แต่ว่าดอกไม้ก็คือส่วนใหญ่แล้วคำถามหลักๆก็จะถามที่ถามลูกค้าก็คือว่าลูกค้าชอบดอกไม้โทนสีไหนในโอกาสอะไรแล้วก็มีงบประมาณอยู่เท่าไรอันนี้ก็คือ3คำถามหลักๆเวลาที่ลูกค้าจะเดินเข้าร้านค่ะเพื่อที่จะกรอบความชัดเจนความต้องการของลูกค้า
อ๋อ ต่อความต้องการอา
ให้แมตช์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
อะฮะ
ระยะเวลาในการแบบจัดดอกไม้นี่คือขึ้นอยู่กี่วันคะ
ระยะเวลาในการจัดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกกันที่หลักนาทีเลยค่ะ คือลูกค้านี่คือเมื่อก่อนนี้เราไม่มีเก้าอี้อยู่ในร้านเนี่ยลูกค้าจะแบบนั่ง
อ๋อ อ้อ
คือให้ไปนั่งตรงไหนก็จะมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ลูกค้าก็คือแบบอยากขอดูหน่อยซิทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่เขาก็แบบอยากดูเอ๊ยหญิง
ก็ใช่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นแบบงานที่แบบว่าไม่ได้ซับซ้อนมากเป็นแจกันเล็กๆก็ประมาณสัก10นาที
อ๋อ อ๋อแบบแป๊บเดียวเสร็จ
15 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีคนแบบมาจัดแบบช่อใหญ่สุดนี่คือราคาเท่าไรคะ
เออ5,000มั้ง
โอ้
อาช่อใหญ่มากใหญ่แบบมองไม่เห็นคนถืออะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยอันนี้ไปขอแฟนแต่งงานหรือเปล่า
<laughs> ใช่ก็ไม่จำไม่ได้แล้วว่าเป็นน่าจะเป็นช่วงวันวาเลนไทน์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อช่วงวาเลนไทน์
ใช่
สำหรับใครที่อยากจัดดอกไม้นะคะก็มาที่นี่ได้เดี๋ยวพี่หญิงฝากร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ร้านเราอยู่ตรงเส้นถนนมหิดลนะคะก็คืออยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะก็คือสามารถที่จะหาง่ายถ้าสมมุติว่าลูกค้ากำลังจะวิ่งไปตรงเส้นที่จะไปแอร์พอร์ตค่ะก็ร้านก็จะอยู่ร้านเดียวบนถนนมหิดลเลยก็สามารถที่จะทัก LINE นะคะ add LINE มาที่ร้านก็ได้หรือว่าจะ walk in เข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ welcome ทุกๆคนเลยค่ะสำหรับคนที่มีความรักทุกคนค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแปะลิงก์เพจร้านไว้ในใต้ description นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หญิงนะคะขอบคุณค่ะใครที่อยากซื้อดอกไม้ก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะไว้เจอกันค่ะทุกคน
ค่ะ